ถ้าน้องโอ๋ใช้แผนที่เคยสู้กับ AlaverdiRamazanov จะใช้กำราบเคียมรันได้ไหม
We will
พอย้อนดูว่าน้องโอ๋เคยสู้กับใครบ้างที่มี speed แล้วก็ความเร็วค่อนข้างจัดจ้านหน่อย หรือว่าเป็นสไตล์ที่ไม่ค่อยเข้าแลกเนี่ยครับ ก็ไปเจอว่า อ๋อเขาเคยน็อก AlaverdiRamazanov แล้วเป็นไปได้ไหมถ้าเกิดว่าเขาใช้วิธีการต่อสู้คล้ายๆแบบเนี้ยในการต่อสู้กับเคียมรัน ก่อนจะไปดูกันว่าเขาจัดการยังไงสไตล์เขาเป็นยังไงณตอนนั้น เร็วๆนี้ผมจะลงคลิปที่เพิ่งผ่านมาเมื่อวานนะครับ ก็คือรชตะเพิ่งจะไปปะทะกับทีมชาติไทยในกีฬาแห่งชาติ รูปแบบการต่อสู้จะเป็นยังไงเนี่ยเอาไว้รอดูคลิปกันด้วย วิธีการต่อสู้อันดุดันของน้องโอ๋ลองดูดิ ทำยังไงถึงจะจัดการ AlaverdiRamazanov แล้วน็อกด้วยนะ ดูให้ดี AlaverdiRamazanov นี่ step การถอยเร็วมากนะนี่เข้าแต่โอ้โหเป็นไง ขานี่ยกหลอกตลอด ส่วนน้องโอ๋ก็ นี่เล็กกว่าแล้วก็แขนก็สั้นกว่าค่อนข้างเยอะนี่เข้าหวดโอ้โหเนี่ยอวดหนักๆแต่โดนจับโอ้โห แพรวๆจริงนะ AlaverdiRamazanov นี่ นี่โอ้โหยกหลอกแล้วก็ตามด้วยหมัด แล้วแขนยาวเนี่ย คือพอดูแล้วมันเหมือนทำให้นึกถึง เอ่อใครนะนาบิน แต่นาบินสูงกว่าใช่ไหม อีโอ้โหผมอาจจะไม่ใช่แฟนคลับของ AlaverdiRamazanov นะครับก็ไม่รู้ว่าเขาสูงเท่าไหร่ นี่แทง ทีบโอ้โหทีบกระเด็นด้วย น้องโอ๋โอ้เล็กกว่าก็ต้องใช้วิธีการเข้าแล้ว โอ้แต่ว่าเนี่ย อีกฝ่ายก็รอในการจับขาแล้วก็ทำให้ล้มอยู่ตลอดนะครับ ไอ้ยกเมื่อกี้จะบอกว่าทำได้ดีกว่าไหม อืมพูดยากอยู่เหมือนกัน ดูยกนี้แล้วกัน อีอัด แล้วหวดขานี่ขวา แล้วหวดแล้วขวาสลับซ้ายไปเรื่อย แล้วอัดติดมุมพอติดมุมอู้ยเคียมรันจะติดมุมแบบนี้ได้ไหมอะคุณว่า อัดได้ติดมุมพออัดติดมุมแล้วก็ใส่ ลำตัวสลับอัปเปอร์คัตแล้วเรียบร้อยโอ้โห ใช้ได้ไหมแบบนี้ใช้ได้ไหมอือหือ คุณว่า AlaverdiRamazanov กับ KiamranNabati นั้นมีความแตกต่างกันมากแค่ไหน ในเรื่องสเต็ปเท้าในเรื่องของความเร็วใครเร็วกว่าใครคมกว่าและวิธีนี้ถ้าเอาไปใช้สู้กับเคียมรันมันจะได้ผลไหม ซึ่งก่อนจะทำคลิปนี้พอดีผมเพิ่งไปดูบทสัมภาษณ์ของหลายๆคนมานะครับ บ้างก็บอกว่าเคียมรันนั้นยังไม่ได้เจอของแข็งๆเลย ยังไม่ได้เจอพวกแบบเกรดแบบบนๆเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งข้อนี้ผมมองแตกต่างนะ ในรายการที่เคียมรันมาเนี่ยนะครับใน fair fight หรืออะไรก็ตามเนี่ยเขามาจากการต่อสู้สายสมัครเล่นด้วย เพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาเจอคือเร็วมาก ใครก็ตามที่ไม่เคยเข้าไปอยู่ตามยิมที่เป็นสายสมัครเล่นจริงๆอ่ะเหล่านี้จะไม่รู้นะครับว่าในนั้นมันเร็วมากจริงๆ จังหวะมันเร็ว ทักษะและเทคนิคมันสูงมาก เพราะฉะนั้นในเรื่องของการเจอพวกระดับสูงๆ ผมคิดว่าเคียมรันเจอมาแบบมากโขเลย เพียงแค่มันไม่ได้ถ่ายทอดสดมาบ้านเราเท่านั้นเอง พอไม่ได้ถ่ายทอดสดมาบ้านเราปุ๊บก็ตีความไปว่าเขายังไม่เคยเจอ เพียงเพราะตัวเองยังไม่เคยเห็นนั่นเอง แต่ยังไงก็แล้วแต่โจทย์ของคลิปนี้ก็คือเทคนิคที่ใช้สู้กับ AlaverdiRamazanov เนี่ย น้องโอเอาไปใช้สู้กับเคียมรันได้ไหม และนี่คือคนเก่งอยู่กันเต็ม ส่วนนคร street fight หนึ่ง นาทีนี่คือเด็กใหม่ที่ติดต่อผมเข้ามาแล้วก็บอกว่าอยากได้คู่ลงนวม ประจวบเหมาะกับที่ในกลุ่มก็ต้องการคู่ลงนวมเช่นเดียวกันก็เลยคู่นี้ได้ปะทะกัน ม่อนใส่เสื้อสีน้ำเงิน ส่วนนวมขาวเนี่ยคือบีมแสมกีฬา บีมปกติต่อยแบบสไตล์ฝีมือนะ แต่รอบนี้เจอคนแบบดุดันอะ
ไหวไหมเนี่ย
เข้าแล้วรัวหมัดใส่แบบเนี้ย
ดุว่ะ
ไปไม่เป็นเหมือนกัน รัวโอ
โฟลก้เอ้ยสงสัยต้องเป็นโฟลกอ่ะ
ย
ตัวนี้ดุว่ะ
โอ้ยสวน แต่ว่าอีกฝ่ายก็ออกไปก็เข้าใหม่ แล้วอัด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ยแล้ว speed หมัดใช้ได้เลยด้วย เร็วๆนี้เนี่ย เจ้าคนเนี้ยได้คู่ใหม่แล้วนะ เดี๋ยวเจอกับมัดนาเคียนนะ
ปล่อยหนึ่งสองไปสิ
เจ้าม่อนเนี่ย
เออ
โอ้โหจริงดูดิ แล้วเข้าใส่แบบเนี้ย บีมบอกขอถอด head guard ดีกว่า
โอ้ย
เพราะว่ามันเกะกะ ให้ใส่บอกเขาบอกไม่เอาละ
บัส save ให้อยู่นะบัส
มาจะมันจะเป็นผลดีขึ้นหรือเปล่านั่นน่ะสิ
โอ้ย
นี่ไล่จี้อย่างเงี้ยตลอด แล้วก็ออกอยู่ฝ่ายเดียวด้วย
โอ้นั่นแหละ
หมดเวลา